เป็นอีกหนึ่งชั่วยุคนนั้นเนี่ยเต่าสีตัวนี้จะมีขนาดใหญ่เท่ากับกระต่ายยี่สิบตัวเก่าที่เคยวิ่งอยู่อเออเห็นภาพนะแปลว่าเลยจะเลี้ยงลูกสอนลูกเอาแล้วนะพ่อแม่เนี่ยจะมัวแต่ส่งลูกไปเรียนอเมริกาท่าเดียวนะต้องคิดใหม่แล้วนะ b R I C อยู่ในใจไว้บ้างนะเรื่องนี้ต้องเรียนภาษาจีนต้องเรียนภาษาจีนนะรัสเซียก็เรียนได้รัสเซียก็เรียนได้เมื่อก่อนครไปรัสเซียปันหาเลยสมัยํมไมเราเด็กๆการเป็นคอมมิวนิสต์อีกภาษาโปรตุเกสเมื่อก่อนมันจะเรียนไปทำไม แั้นั่นคือบราซิลทั้งอันนะอ่านะ PIC อันที่สามก็คือว่า non-state actor non-state actor ผู้มีบทบาทของโลกต่อไปนี้มันจะไม่ได้อยู่ในภาครัฐเท่านั้นอีกต่อไปแล้วไอ้ภาครัฐก็มีหน้าที่ของมันต่อไปนะในโลกนี้ก็ต้องช่วยกันแต่องค์กรสื่อจะมีพลังมหาศาลบุคคลที่เป็นนักคิดระดับโลกบิลเกตพูดแล้วมาเนี่ยมีคนได้ยินมากกว่าที่ประธานาธิบดีหลายคนพูดอีกใช่หรือว่าสตีฟจ็อบแกเอาไอ้เครื่อง ไอโฟนแกขึ้นมาโชว์ทีเดียวเนี่ยแกพูดกี่คำเนี่ยมันถูกโคดเอาไปฟังเนี่ยมากเสียยิ่งกว่าประกาศนโยบายของกี่รัฐบาลไม่เท่าไม่เท่าไรนะเรวเปลี่ยนโลกจริงๆนะครับเพราะนั้นเรียนรู้ที่จะไม่ดูแคลนคนที่ไม่ใช่รัฐะรัฐเองก็ต้องเรียนรู้เพราะเมื่อก่อนรัฐชอบทำตัวเป็นคุณพ่อแสนรู้ต่อไปนี้รัฐก็จะรู้แล้วว่าคุณพ่อต่อให้แสนรู้ได้สำเร็จซึ่งไม่สำเร็จนะก็จะไม่มีทางเป็นผู้เคลื่อนอะไรได้จริงละคนอื่นเขาจะเคลื่อนหมด องค์การระหว่างประเทศซึ่งไม่ค่อยมีน้ำยาในสมัย20ปีที่ผ่านมานะม,มันจะมีน้ำยามากเพราะว่าพรมแดนมันมันมีความหมายน้อยลงซาวัดนกวิ่งมาทีหนึง่งหรือว่าอินเทอร์เน็ตวิ่งข้ามไปข้ามมามถามว่าไอ้พรมแดนประเทศมีความหมายอะไรพรมแดนประเทศไม่มีความหมายแล้วในอนาคตเพราะว่าอะไรมันเป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นในยุคอาณานิคม,มขีดเส้นแบ่งกันของเธอของฉันปัจจุบันไอ้เส้นนี้มันไม่เหลือแล้วเราก็ประสบะการณ์ของเรากับมรดกโลกก็ชัดเจนนะครับถัดไปก็คือพบว่ารัฐ ทุกรัฐจะทําการแทรกแซงระบบการเงินมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเมื่อก่อนอการเงินเสรีการเงินเสรีเมื่อกี้อันแรกเนี่ยพูดถึงอุตสาหกรรมนะอุตสาหกรรมเสรีตอนนี้การเงินเสรีนั้นเนี่ยการเงินก็ชักถามตัวเองแล้วว่าจะยังคงปล่อยให้มันเสรียอย่างนี้เหรอ,อเพราะฉะนั้นก็จะเกิดอาการที่ว่ามี financial note ผู้ควบคุมกติกาการเงินในระบบกลาง,ลางของโลกมากขึ้น,นจัดการมากขึ้นคือไม่ใช่ปล่อยไป ค่าเงินเป็นไงก็ปล่อยไปไม่้องไม่ได้ปล่ไ้มันจะมีการจัดการมากขึ้นมีการชี้นําแต่ไม่บังคับอืแล้วก็บางเรื่องกล้าไปสู่การบังคับแต่บังคับในระดับภูมิภาคละเพราะในภูมิภาคมันเริ่มจับกลุ่มมากขึ้นเลยเนี่ยเวลานี้ fta นะอาจารย์ตั้งแต่ fta ชิ้นแรกที่เคยเซ็นกันในโลกมาถึงปัจจุบันเนี้ยห่างกันไม่ถึง20ปีนะ fta มีเป็นจะเป็นพันฉบับอยู่แล้วเวลาเนี้ยในโลกเพราะนั้นมันก็ก่อให้เกิดพลังในการตกลงกันข้ามแดนของรัฐว่าเราจะต้องทําด้วยกันใช่นะฮะถัดไปก็คือว่าวิกฤต ระหว่างอิ่มท้องกับอิ่มถังจะเอาอยัางไง <c oughs> แผ่นดินในโลกมีแค่นี้ <c oughs> น้ํานดิบในโลกมีแค่นี้ <c oughs> เธอจะเอาที่ชิ้นเดียวกันเนี้ยจะเอามาปลูกเพื่อให้มันอิ่มท้องเราหรือจะปลูกเพื่อให้อิ่มถังรถปลูกเป็นอาหารหรือปลูกเป็นพลังงานใช่เพราะมันจะมาพร้อมกันทั้งวิกฤตอาหารและวิกฤตพลังงานมาพร้อมๆกันมนุษย์กลาลังก้าวไปสู่หกพันล้านคนแล้วเวลานี้และอีกไม่นานมันจะก้าวไปสู่เจ็ดแปดพันล้านคนต่อไปท้องมันเยอะขึ้นนี่แล้วก็ไอ้ท้องที่เยอะขึ้นเนี่ยไม่ใช่ประเด็นใหญ่ที่สุดแต่ประเด็นใหญ่ที่สุดคือคนชั้้นนนกกกลลาางเตติบโโขึมใ สมัยก่อนมันมีคนรวยมากกับคนจนอระหว่างนี้เนี่ยมันกาลังเกิดคนชั้นกลางแลวคนชั้นกลางเนี่ยเวลาเปลี่ยนรสนิยมของเขาเนี่ยเขาเปลี่ยนเรื่องการกินก่อนกินเยอะขึ้นใช้พลังงานเยอะขึ้นอ่าอาจารย์ดูง่ายร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารญี่ปุ่นนี่เอาไว้ขายคนชั้นกลางดีๆนี่เองแล้วมันโตกันจนกระทั่งมหาศาลเลยนะเป็นไหมดเลยเป็นไม่หมดเลยนี่เป็นตัวอย่างในประเทศไทยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าข้อขัดแย้งระหว่างการใช้ทรัพยากรอันมีอยู่อย่างจํากัด เพื่ออิ่มทังกับอิ่มทองเนี่ยมันจะเป็นประเด็นใหญ่ระดับโลกและเรื่องนี้มันจะนามาสู่โอกาสภาวะกระทบกระทั่งสงครามแย่งชิงพื้นที่อันนั้นก็เห็นภาพกว้างเกิดขึ้นแต่ในฐานะผู้ประกอบการฟังอย่างงี้หกเจ็ข้อของอาจารย์เนี่ยฟังแล้วหดหูนะฟังแล้วหดหูแต่มันก็มีโอกาสเหมือนกันนะมีนะทีนี้ผู้สูงอายุกาลังจะโตเป,เป็นสัดส่วนประชากรสาคัญของโลกสมัยก่อนนะั้นสถาปนิกเวลาวาดแบบนะสร้างตึกสูงเวลาแบบที่เป็นตัวจําลองมนุษย์เนี่ยจะเป็นแบบชายเต็มวัยอายุ30ปีถือกระเป๋าเอกสารแบบเจมบอลผู้หญิงถือ สะพายกระเป๋าเดินเข้าออกเราตรมาก็อยากเป็นอย่างนั้นอ่ะบันไดเลื่อนต้องชันแบบนี้เราจับและอะไรต่างๆเนี่ยออกแบบมาเพื่อคนโตเต็มใบแต่ต่อไปเนี่ยไม่ใช่มันจะเกิดเป็นสิ่งที่การออกแบบซ้อนสองคือออกแบบสําหรับคนอายุรุ่น30-40แต่พร้อมๆต้องออกให้กับคนอายุ60ขึ้นไปจนถึง90เพราะคนเหล่านี้จะอยู่กับเราอีกนานแล้วเพราะนั้นถ้าจะไปญี่ปุ่นวันนี้เขาเปลี่ยนแล้ว ราวจับเขาจะมีสอง,สองความสูงเลยความสูงสำหรับคนหนุ่มสาวที่ยังหลังยังไม่ค้อมลงมามกับราวจับที่มีอยู่ระดับล่างระดับล่างนั้นตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุได้ใช้หมดอมคนพิการคนชาราคนบาดเจ็บล้มป่วยเพราะอุบัติเหตุรถยนต์นี้ยังคงเป็นสาเหตุใหญ่มากที่ทําให้คนพิการนะครับเพราะฉะนั้นเขายังต้องอยู่ในสังคมนี่ต้องให้เขาสามารถเข้าถึงการใช้ประโยชน์จากสิ่งบริการสาธารณะได้การออกแบบราวจับในห้องน้ําจะมีความหมายมากการออกแบบเรื่องของ กิจกรรมต่างๆอาหารของเครื่องใช้อาหารโอ้โหแล้วเราดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพการค้นหาจิตวิญญาณพะคนจะเหงามากขึ้นอืเพราะยิ่งการแข่งขันสูงขึ้นมากคนข้ามแดนมามากมายผู้ภาษาสารพัดสารพัดวัฒนธรรมในที่สุดเธอจะกลับเข้ามาค้นหาตัวเองแล้วเฮฉันคือใครมาจากไหนแล้วฉันจะไปไหนเพราะนั้นเพลงอุตสาหกรรมเพลงภาพยนตร์บันเทิงเขาเห็นเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งอะไรนะเปิดห้องแถวแล้วก็ฝึกสมาธิกัน ก็เป็นธุรกิจได้นะถูกต้องครับการค้นหาเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิตวิญญาณเนี่ยจะกลายเป็นเทรนดใหม่ๆของโลกที่จริงๆแล้วคนไทยเนี่ยเก่งนักเลยใเรื่องอย่างเงี้ยขอให้รู้เหอะก็นี่สปาสเปอร์อะไรเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามันก็มีโอกาสแต่ในขณะเดียวกันเมื่อกี้ผมติดใจเดี๋ยวผมจะประเด็นขออาจารย์ดีแล้วเดี๋ยวผมไปขัดเองแนตะ่เดี๋ยวหายไปแล้วทําไมเราต้องเปลี่ยนเมื่อกี้อาจารย์บอก mass product เป็น creative อไอ้ภายใต้เงื่อนไขเนี่ยมันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเพราะเดี๋ยวนี้สมมติอาจารย์พูดเรื่องสุขภาพเนี่ยนะ สปาเต็ไมไปหมดเลยาจ,จะทไงเป็นจากการมองเพื่อหวังรวยท่าเดียวนั้นเนี่ยเปลี่ยนมามองที่ยืนของตัวเองมากขึ้นเรามีวัฒนธรรมดีๆมีประวัติศาสตร์จริงในขณะที่หลายประเทศเนี่ยแกหาประวัติศาสตร์แกไม่เจอนะ แล้วก็เรามีบุคลิกนิสัยที่มันติดมาใน DNA เราแล้วความเป็นมิตรไมตรีเราได้ที่หนึ่งของโลกมาเป็นเวลาหลายปีมันเพิ่งม,มาตกเอาไปสองปีนี่เองนะทวามนไม่เ,เราทะเลาะก,กันเองด้วยไ<ม>้ทะเาาลาะื่นเองเพราะนั้นสามตัวนี้เป็นสิ่งที่ประเทศต่างๆในโลกหาอย่างเราไม่ได้ส่วนที่สี่ก็คือที่ตั้งี่เราคุยไปแล้วที่ตั้งของประเทศไทยอยู่ในที่ที่ใครๆก็ต้องแวะหนาเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่อย่างเนี้มายืนมองให้ดีตกลงเรามีที่ดินเท่าไหร่เรามีคนเท่าไหร่ เรามีนิสัยใจคออย่างไรเรามีวัฒนธรรมประวัติศาสตร์พื้นฐานของเราเป็นอย่างไรเพราะนั้นในเรื่องการบริการด้านท่องเที่ยวในเรื่องการบริการสุขภาพในการค้นหาความหมายแห่งชีวิตการแก้ไขความเหงาหรือว่าการพูดจากับผู้คนคือเราต้องหาจุดยืนของเราให้ใช่ใช่พอได้แล้วนะมันจะแสดงออกมาในสินค้ามันแสดงออกมาในบริการมันแสดงออกมาด้วยนโยบายอพอเป็นอย่างนั้นปับ๊บที่เรียกว่า creative city เมืองแห่งความสร้างสรรค์ความสร้างสรรค์ในที่นี้มันจะแปลว่าไปทําอะไรที่มันประหลาด ทุกยักษ์ของโลกแล้วล้มลงมาทับกันตายอันนั้นไม่ใช่ไอใหญ่ที่สุดของโลกไม่ใช่สาระไอสิ่งสําคัญก็คือว่ายืนอยู่บนความเป็นจริงของตัวเองแล้วทาออกมาแล้วใครๆก็เรียนแบบไม่ได้ไม่ได้ไไดเพราะฉะนั้นไอที่อาจารย์บอกว่าเราเมื่อก่อนเราผลิตแบบของทุกอย่างเหมือนกันหมดแล้วก็เอาไปขายมันก็ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันไม่มีให้ไปเอาแล้ว เราสู้จีนไม่ได้อ้ยไม่มีทางวันนี้ผู้ประกอบการหลายคนบอกพวกอ้เดี๋ยวนี้สู้จีนไม่ได้บางคาลาเทศสีลังกาอินเดียจริงอยู่ข้าแรงของจีนกำลังขึ้นสูงขึ้นเรือ่อยๆนะครับแล้ววันหนึ่งเขาก็ะต้องไปหยุดแล้วจีนแล้วเขารู้ตัวเองเขาแล้วด้วยจีนเขาบอกว่าไม่เอาลวนะไอ้ประเภทมุ่งหน้าไปสู่การส่งออกเป็นก้อนๆก้อนๆลดราคาแหลกๆไม่เขาจะกล้าไปสู่เรื่องเทคโนโลยีอืมอ่เขาจึงได้ทํารถไฟอุตลุดนไงอืมแล้วของอินเดียเขาก็กล้าไปสู่แบบนั้นแล้วแต่บางคาลาเทศสีล คือคนที่กาลังทําเรื่องนี้แข่งกับเราได้สบายเพราะว่าต้นทุนทางแรงงานเขายังถูกมากเราก็ไม่ควรลงไปแข่งกับเขาเราไม่ควรจะไปแข่งกับเขาเลยนะเราควรจะก้าวต่อไปอุสาเป็นประเทศอายุเกือบพันปีเนี่ยนะเรามีของดีๆเยอะแยะเลยแล้วเราก็หยิบขึ้นมาแล้วคนของเราสามารถนําเสนอได้อเพราะฉะนั้นเรียนภาษากันเถอะอันนี้ตื่นตัวเรื่องภาษาเราจะบอกอาจารย์ว่าจะฝากอะไรท่านผู้ประกอบการหนึ่งตื่นตัวเรื่องภาษาถ้าท่านตื่นตัวเองไม่ทันคาว่าภาษาไม่ใช่แค่ภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นอะไรเงั้นเท่านั้นนะครับแต่ภาษาคอมพิวเตอร์ด้วยรู้เหอะ ลูกหมากลูกน้อยก,ก็เอาเถอะอนะครับสองก็คือว่าหันมาคนท่านเนี่ยมาจากพื้นฐานหลายคนไม่ได้คนกรุงเทพเลซ้ำมาจากมาทำมาหากินกรุกงเทพกลับไปดูบ้านตัวเองดูซิว่าตอนที่ท่านโตขึ้นมานะมันมีอะไรที่มันแรงบันดาลใจสร้างความประทับใจให้กับท่านท่านไปยืนอยู่บนฐานนั้นแล้วไปร่วมกับคนในชุมชนท้องถิ่นเพื่อช่วยกันทําให้ของที่มันฟังดูเหมือนกับ พื้นผืนพื้นผืนผ้าเขามาเนี่ยนะครับในภาคอีสานนั้นเนี่ยวิเวียนเวสบูดนะฮะซึ่งเป็นนักออกแบบชื่อดังกล้องโลกมาเห็นนะเขาตื่นเต้นประทับใจผ้าเขามาราเขาบอกไม่น่าเชื่อว่าหน้าตาคล้ายภาพลายสก๊อตของเขานะแต่ว่าใช้งานประโยชน์สารพัดตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าประทับใจมันมีเรื่องเล่าไงเห็นไหมพอผ้าเขาม้าผืนนี้มันถูกเล่านะนี่นอยผ้าเขาม้าขายพร้อมซีดีที่เล่าเรื่องความเป็นมาของผ้าเขาม้าเพอาะว่าคนซื้อเนี่ยมันไม่ได้ซื้อผ้าเขาม้านละว อาจารย์เวลาคนบางคนนะไปซื้อดีออผ้าพันคอถามว่าเพราะเพราะแบรนด์มันเฉยแต่ถ้าเกิดเราอธิบายต่อไปด้วยมันมีที่มาที่ไปของมันยังไงเนี่ยญี่ปุ่นชอบทําอย่างเงี้ยญี่ปุ่นนะไปเที่ยวหน้าอาจารย์นะแป้งห่อถั่วกับตัวห่อแป้งทุกเมืองเพียงแต่ว่าแป้งห่อถั่วเมืองเนี่ยจะเน้นไปที่หมาตูหูดําเออแกก็มีเรื่องเล่ากับหมาตูหูดําเพราะนั้นจะไม่มีแป้งห่อถั่วหมาตูหูดําที่ไหนเลยในญี่ปุ่นนอกจากที่นี่ต้องมาซื้อที่นี่ เพราะแกไม่ได้คิดจะขายของแกไม่ได้จะขายของแกขายแบรนด์เพราะนั้นไอ้หมาตุ่มหมาตุ่มหูดาตัวนี้ก็เลยไปเป็นตราอยู่บนเสื้อไปเป็นตราอยู่บนของประดับอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับไอ้ถั่วห่อแป้งและแป้งห่อถั่วนี้อีกแล้วแล้วก็ขายได้ขายไม่จบนะเพราะฉะนั้นกลับไปกลับไปเรียนรู้ภาษากลับไปถิ่นกลับไปถิ่นอืเอาแค่สองอย่างนี้ก่อนก็พออืรู้ภาษาต่างๆที่ตัวเองยังไม่ค่อยรู้แล้วก็รู้ถิ่นเพราะรู้ภาษามันเป็นเครื่องมือสําคัญมากของมนุษย์ในการไปเที่ยวเปิดความคิดพอเปิดความคิดได้นะ ข้างบนมันบานนะฐานมันต้องแข็งนะแล้วเอาตรงนั้นมาปรับนั่นแหละพอตรงนั้นเนี่ยม,มนุษย์เนี่ยสมองมดีม,มันจะเชื่อมเองอโอโ้ฉันมีอย่างนี้แล้วมันไปอย่างนี้ได้แล้วเดี๋ยวฉันทําขอบคุณมากเลยอาจารย์วันดนดี้ได้ความรู้เยอะมากแล้วผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมก็จะเอาข้อคิดของอาจารย์ไปปรับใช้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับครับนั่นก็คือดรวีรศักดิ์โคสุรัตน์นะครับผู้อำนวยการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนา i อ d ดีถ้าท่านสนใจ งานของ ITD งานของอาจารย์เวรศักนะครับ www.itd.or.th นะครับสำหรับวันนี้ผมสุรนันท์เวชาชีวาพร้อมทั้งอาจารย์เวรศัก์โคสุรัน์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ